ดังต้อนรับน้องสิทธิ์ต่อไปเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้เขาหล่อใหญ่แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวนี้เขาผอมหล่อใหญ่แล้ว เขาจะไม่แย่งผมแย่งตำแหน่งผมไปแล้ว
ไม่ไม่ ไม่ขนาดนั้นผมมีอาจเทียบนะครับพี่โตโต้นี่คือไอดอลของผมเลยนะฮะ
ไอดอลเรื่องอ้วนหรือเปล่า
เรื่องอ้วนแล้วผอมไง
ทุกวันนี้ผอมลงผอมลงดูสิเนี่ยหล่อใหญ่แล้ว
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะวันนี้มาร้องเพลงอะไรครับน้องสิทธิ์
วันนี้เตรียมเพลงมามอบให้กับพี่โต้นะครับเนื่องในวันดีๆของพี่โต้ก็อยากจะร้องเพลงนี้ให้นะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าด้วยรักและผูกพันนะครับ
ครับผม ไปฟังกันครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าใครร้องได้อยากให้ช่วยกันร้องเพลงนี้ให้กับพี่โตโต้พร้อมๆกันนะครับ
หากเราต้องจากกัน จากกันด้วยเหตุใด จากกันด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน เก็บความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลเธอหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธออยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี อยากให้เธอได้มีสิ่งดีๆเรื่อยไป สิ่งดีๆเรื่อยไป หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลเธอหากเป็นเธอจะรีบไปเธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลเธอหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
น้องรักอีกหนึ่งคนนะครับผมที่
ขอบคุณครับ
เราช่วยเหลือกันมาตลอดก็ขอบคุณน้องมากๆด้วยวันนี้นะที่มา
ครับ
เป็นน้องที่น่ารักจริงๆนะฮะอีกหนึ่งคนนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่จริงใจมากๆคนหนึ่งเลยนะครับผม
ครับผม จริงๆก็เพลงเมื่อสักครู่นะครับก็ชื่นชอบความหมายที่เลือกไว้พี่โตนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า
ครับผม
ต่อให้พี่โตจะมีเรื่องอะไรที่ทุกข์ใจนะครับยังมีพวกเราทุกๆคนนะครับรวมถึงพี่ๆนะครับจาก The Golden Song เป็นอยู่เคียงเป็นกำลังใจให้กับพี่โตเสมอแน่นอนนะครับ
ขอบคุณมากนะครับผมเพลงที่บอกนะด้วยรักและผูกพันเนาะก็
ครับ
ด้วยรักแล้วก็ผูกพันจริงๆนะครับกับพี่ๆทุกคนแล้วก็แม่ๆที่อยู่ด้านล่างด้วยไงวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องสิทธิ์อีกสักครั้งครับผม
ใช่ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม